เดี๋ยวบางคนจะมาด้อยค่าเกษตรกรบอกเฮ้ยอาชีพเกษตรมันต้อยต่ำแต่จริงๆก็มันไม่ใช่นะครับ
แม่นบ่ครับ
เกษตรกรเนี่ย ถ้าผมนะผมก็เปรียบเหมือนคุณหมอคนหนึ่งนะจ่ายยาคุณหมอแค่มีหน้าที่จ่ายยาให้คนไข้ตอนที่เขาป่วยแล้ว
อืม ครับผม
แต่เกษตรกรเนี่ยจ่ายอาหารที่ดีให้คนกินเพื่อมีสุขภาพที่ดีเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันเท่กว่าอีกนะ
อ๋อก็คือเฮา
ใช่ไหมครับถ้าเกิดคิดอย่างนั้นคือ ทุกอาชีพมันมีความสำคัญเหมือนกัน
ครับ
ทุกคนมีความสำคัญแต่ว่าเกษตรกรนี่เขาก็มีความมุมานะกว่าจะผลิตมะเขือเทศอย่างเงี้ยอีก2 เดือนถึงจะได้กินลูกอย่างเงี้ยกว่าจะปลูกมา
ครับ ถ้าเกษตรครับถ้าเกษตรกรเฮ็ดแนวดีๆบางที่คนอาจสิมีสุขภาพดีไปนำ
แมนครับเพราะว่า
หมอก็ทำงานน้อยลง
แมนครับผม
แม่นบ่ครับอ้าย
ทุกอย่างมันสัมพันธ์กันเรากินอาหารไม่ดีเราก็ป่วยเอาง่ายๆเลยกินอาหารบูดมันก็ท้องเสียเข้าโรงพยาบาลละแต่เราให้แต่ของดีๆเขากินเนี่ย
อืมอืม ครับ
มันก็เหมือน
อืม
อาหารมันก็เป็นยาชนิดหนึ่ง
ครับ เหมือนมันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนาะครับอ้ายเนาะ
แมนครับแมนครับผม
ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวฉลามจะพามาเบิ่งฟาร์มเห็ดแบบผสมผสานนะครับผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายเองนะครับเป็นระบบแบบโรงเรือนนะครับพี่น้อง แบบมีพัดลมเลยครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นก่อนนะครับ อ้ายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ้ายแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ชื่อวรพันธ์บุญอาลีครับผม
ครับผมอายุจักปีแล้วครับตอน
อายุ40 ปีครับ
พิกัดอยู่ไสครับอยู่นี่ครับอ้าย
พิกัดบ้านหนองบ้านขวมไม่แก่นตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบครับ
จังหวัดอุบลราชธานีของเฮานะครับเนาะ
จังหวัดอุบลครับผมครับแม่นครับ
เมื่อก่อนเฮ็ดหยังมาก่อนครับอ้ายครับ
จบมาก็ไปทำหางานที่กรุงเทพทำงานที่กรุงเทพ มันบ่เป็นบรรยากาศบ้านเท่าอะรถมันติดมันวุ่นวายมากก็เลยเอ้ย
อ๋อ
เอาความรู้ที่เราเรียนเนี่ย มาเฮ็ด งานอยู่บ้านเฮาดีกว่าแต่พอดีเรียน
อืมครับ
จุลชีวะ
ครับ
เนาะมันเป็นมันจะมีวิชาชีพเลือกเป็นวิชา เพาะเห็ดอยู่มีวิชาชีพเลือกตัวหนึ่งเป็นวิชาเพาะเห็ด
อ๋อครับ
วิชาเห็ดนะครับผมแต่ส่วนใหญ่คนจะเข้าใจผิดว่าเรียนวิทยาศาสตร์คือมาเห็ดเกษตร
อ๋อ
มันไม่ตรงสายจริงๆคือ
ครับ
เห็ดเนี่ยมันไม่ใช่พืชไม่ใช่ผักมันเป็นเชื้อราหมายถึงว่าท่านั้นก็คือเห็ดงานตรงสายแหละ
ครับ อืม
คันเลี้ยงเห็ดนะ
ครับผม <laughs> เฮาเรียนมาก็เฮ็ดงานตรงสายเลย
แมนครับผม
อยู่ ในนี่นอกจากเฮ็ดก็เฮ็ดหลายอย่างเลยแม่นบ่ครับอ้าย
แต่ก่อนนั่น 3-4 ปีก่อนนั่นยังบ่เปลี่ยนครับผม หลังจากยุคโควิดนี่แหละ พอดีบางเทื่อมันจะมีการล็อกดาวน์เนาะ
อืม ครับ
เฮาก็ต้อง บ่ได้ออกไปไสอะลำบากแน่ที่นี่ก็เลยมาเปลี่ยนเฮ้ย
ครับ
เฮาเฮ็ดแต่เห็ดอย่างเดียวเนี่ย มันบ่ตอบโจทย์เพราะว่าเฮาบ่ได้กินแต่เห็ดอย่างเดียวไง
อ๋อครับ
เราก็จะตอนนี้ก็มีเลี้ยงไก่ไข่นะครับผม
ครับ
แล้วก็ เริ่มมาปลูกผัก ปลูกมะเขือเทศมะเขือเทศหวานทานสด ครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังเฮ็ดแปลงผัก
อืมครับ
แปลงผักนี่ก็ได้จากปุ๋ยจากก้อนเห็ดเก่าเฮ้าทำก้อนเห็ดเสร็จมันย่อยสลาย
อืม
แล้วก็เอามาหมัก ทำเป็นปุ๋ยทำเป็นดินปลูก
ครับ
มาปลูกพืชของเราต่อ
ก็คือบริหารจัดการภายในฟาร์มของเราเลย
แมนครับเขาเอิ่น้หลักฝรั่งเอิ่นแบบ
โอ
zero waste
โอ้ครับผม
การไม่ให้มีขยะให้มีขยะหน่อยที่สุด
ครับ ครับผม
นะครับผมมันก็จะ ซอยในระบบนิเวศเท่านั้นแหละครับของเฮากับบ่ได้เปลืองไปซื้อดินปลูกซื้อหยังเฮากับมักเองเฮ็ดเองนะครับผม
ครับผม
อย่างที่เห็นข้างหลังก็จะเป็น โรงเรือนปลูกมะเขือเทศนะครับผมก็จะมีเห็ด ฮอร์โมนไข่ก็ไข่จากไก่นี่แหละบางทีกินไม่หมด
อืมครับ
เนี่ยตัวนั้นก็ห้อยตองแต่งเนี่ยเตรียมมาทำแล้วเนี่ย
<laughs> ครับเดี๋ยวรบกวนอ้ายพาย่างเลาะชมเบิ่งนะครับฟาร์มเห็ดเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใดเนาะครับ
ได้ครับได้ครับผมอ่ะ โอเคครับ
อ๋อ ตัวนี้เขาเก็บไปแล้วบ่ครับมื้อเช้านี่
ตัวนี้เก็บไปส่งหรอครับ20 โลเมื่อเช้านี้ครับ
โอ้ได้ส่งทุกวันเลยบ่ครับอ้าย
ก็ส่งทุกวันวันนี้มันแล้วแต่ออเดอร์ลูกค้าครับผมเชิญเข้ามาได้เลยครับ
อืมครับผม โอ้เย็นดีเนาะครับ
ครับ
อยู่นี่เฮาเฮ็ดแตกต่างจากที่อื่นจั่งใดครับอ้าย
ถ้าเกิดเริ่มต้นเลยคนเห็นเอ้าโรงเรือนเจ้าติดพัดลมนั่นบ่
อืม
คือโรงเรือนมันเป็นระบบ EVAP คือทำความเย็นด้วย น้ำจากข้างหลังถ้าเกิดแนบไปข้างหลังมันจะมี
ครับ
แผง cooling pad นะครับผมมันจะ หลักการคืออากาศมันจะไหลออกทางเดียว มันจะ
อ๋อครับ
อากาศเย็นจะเกิดจากด้านหลังแล้วมันจะโดนดูดผ่าน ช่องลมนี้ไปนะครับผมฉะนั้นที่ได้
ตัวพัดลมตัวนี้แม่นบ่ครับอืม
แมนครับผม แมนครับ มันจะอากาศระบายไปทางนี้
ครับ
มันจะเกิดดูดความเย็นจากตรงนั้นมา ออกไปทางนี้มันจะเห็นให้อากาศเย็นทั่วถึงทั้งโรงเรือนเลยครับ
อืม
มันจะเย็น
นี่คือข้อดีแม่นบ่ครับ
แมนครับข้อดี
มันจะบ่อบอ้าวแม่นบ่ครับ
มันจะไม่อบอ้าวครับ
อืม
ถ้ามายืนมาอังอยู่เนี่ย มันจะมีร่มเย็นๆผ่านออกมานะครับผม
อ๋อเหมือนรังผึ้งเลยแม่นบ่ครับอยู่นี่
แมนครับหลายคนก็เอินกับร่างเพลิงนั่นแหละ
อ๋อนี่
แผง cooling pad
ครับ
ครับผม
เราก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ในนี้แม่นบ่ครับอ้าย
แมนครับ เวลาความชื้นมันสูงหรืออุณหภูมิมันสูงมันก็จะทำงาน
อืม ครับ
หรือบอกกะเขาก็จะตั้งเวลาของมันเองก็ได้ครับผม
อ๋อครับ เชื้อหม้อนี่เราเพาะเองเลยบ่ครับอ้าย
เชื้อบางส่วนเราขยายเองครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่งกลับมาทำใหม่มันก็ยังไม่ได้เปิดห้องแลบ
อืม
ก็เลยยังสั่งหัวเชื้อเพิ่นมาอยู่แล้วที่นี่ ถ้ารุ่นต่อไปท่านก็จะเห็นตัวใดที่ดอกสมบูรณ์ท่านก็จะคัดเลือกเชื้อเอาไว้ทำแม่พันธุ์เองนะครับผมขยายเชื้อเอง
ครับ อ๋อ
ท่านก็จะลดต้นทุนในส่วนนั้นไป
ก็คือ เราใช้วิชาแบบให้เกิดประโยชน์
แม่นครับเพราะว่าเฮาก็เรียนมาตรงนั้น
เรียน ครับ
เฮาก็ อยู่ในห้องแลบอยู่แล้วแต่ก่อนก็เลี้ยงจากเอาอยากเห็นสมมติว่าดอกนี้สวยดอกนี้สวยกำลังได้ที่เลย
ครับ
ก็เอามาฉีก เอาเข็มเขี่ยเชื้อ
ครับ
จิ้มไปเส้นนิดเดียวครับผมเส้น อย่างเงี้ยเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยื
อ ม
แล้วก็ไปเพาะลงในวุ้น
ครับ
ก็ขยาย จากวุ้นไปใส่ข้าวฟาง
อ๋อครับ
ใส่จากข้าวฟางเสร็จแล้วก็มาใส่ในก่อนอย่างสี่นะครับผม
ครับเขาเชื้อเขาก็จะเดินไปเองแม่นบ่ครับ
บ่มไว้1 เดือน แม่นครับ1เดือน
1 เดือนเราก็ได้เก็บผลผลิตบ่ครับหรือว่าเชื้อมันเดิน
เดือนเต็มแล้ว
อ
อย่างตอนืนี้มาดูข้อมูลที่จดไว้
ม ครับ
วันนี้ปั้นก้อนเมื่อวันที่15 กันยานะครับผม
ครับ ครับผม
เปิดดอก14ตุลา
ครับ
เปิดดอกประมาณ4วันมันก็จะเริ่มออกดอกนะครับผมื
อ ม
ก้อนนี้ตั้งแต่18ตุลา18 พฤศจิกา18ธันวา
ครับ ครับ
ก็จะครบ2เดือนครับผม
อืม
ก่อนเฮ็ด2เดือนก็ประมาณนี้ครับ
บัดนี้จุดขายของเราอยู่นี่คือหลักๆเป็นแบบใดครับอ้าย
คือเฮาเฮ็ดในระบบอินทรีย์นะครับผมบ่ใส่สารเคมีบ่ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับผม
อืม เอาเห็ดมันก็มียาฆ่าแมลงมีอิหยังคือกันบ่ครับ
อย่าง มันก็จะมีบางคนใช้อยู่เหมือนกันครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกแมลงมาติด
อ๋อ
มันก็จะมีแมลงเนี่ยอย่างก้อนเห็ดบางก้อน ถ้าเกิดคอเข้าบริมิดฉีดเนาะมันก็จะมีพวกแมงวีพวกหนอนแมลง
ครับ ครับ
ผีเสื้อจังซี่มันมาไข่ว่างไข่แล้วก็มันจะมากินแต่สังเกตดีๆมันจะเริ่มเข้ามาแล้วเพราะอายุก่อนมัน2เดือนแล้วเนาะ
อ๋อมันจะเข้ามาอยู่ในก้อนเห็ดจั่งซี้บ่ครับ
มันจะเริ่มมีก่อนเสีย แมนครับผมมันจะมีก่อนเริ่มเสียกันบ้างแล้วก็คัดออกครับผม
อ๋อ ครับ เราก็สลับสับเปลี่ยนอยู่ในนี้แม่นบ่ครับอ้าย
เขาจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยครับผม
เป็นอ๋อเป็นชุด
แมนครับถ้าเกิดตัวไหนอาการหนักมากก้อนดำมากเนี่ยอย่างก้อนนี้นี่ ดำอยู่ก็จริงแต่ว่ามันมีดอกอยู่
ครับ
แล้วก็ยังเก็บได้อยู่เหมือนเป็น
อ๋อ
คนป่วยก็เป็นหวัดนิดหน่อยๆมันก็ยังทำงานได้อยู่ก็ให้มันทำงานไป
ครับ พอได้ผลผลิตอยู่เนาะครับเนาะ
แมนครับ เพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดบางก้อนอย่างเงี้ย ตัวนี้คือสีบออกแล้วนะรากเขียวกินแล้ว
อ๋อ ตัวนี้เป็นเชื้อราแล้ว
แมนครับตัวที่เขาเห็นเท่ากับเก็บออกเอาไปทำปุ๋ยหมัก
อืม ใช้ประโยชน์ได้อีก
ตัวนี้ใช่ครับอย่างตัวนี้อีกอันนึงเราคือ ปกติมันจะมีอาจจะมีตะกร้าตัวนี้คือ ตอนนี้เห็นสายยางนี่คือกำลังจะเตรียมล้างโรงเรือนทำความสะอาดประจำวัน
อ๋อเราทำความสะอาดทุกมื้อเลยบ่ครับอ้าย
นะครับผม ก็แล้วแต่ครับแต่มือนี่คือบ่มีการผลิตก่อนกับเพราะมีเวลาว่าง
อ๋อ
ก็จะทำความสะอาดไว้ครับผม
ครับ
ทำความสะอาดไว้ดูๆอะไรแห้งดีแต่ถ้าเกิดเขามีเวลาก็เฮ็ดดูๆถ้าบ่มีก็ 2-3 มื้อเฮ็ดเทื่อนึงมันเริ่มสกปรกแล้วก็เฮ็ดเพราะว่าก็จั่นพวกเนี่ยมันจะรอพวกแมลงพวกมดเข้ามาในโรงเรือนเฮา
ครับ อ๋อ ครับ
เพราะมันกินแล้ว มันมีความสมบูรณ์ในโรงเรือนมันสิบ่หนี
อืม มันก็สิออกแม่แพร่ลูกอยู่ในนี้เลย
มันก็สิอยู่นี่ละ แม่นครับก็จะกลายเป็นห้างเลี้ยงแมลงเลี้ยงมดไป
<chuckles> ครับ
ก็จั่นเฮาเฮ็ดทำความสะอาดมันได้ดีส่ำใด มันก็จะสามารถยืดอายุได้โดนส่ำนั้นนะครับผม
อ๋อ ครับ แล้วโรงเรือนของอ้ายนี่มีจักโรงเรือนครับ
ตอนนี้มีอยู่4ครับผมแต่ก่อนทำมาเยอะ10กว่าโรงเรือนแต่ด้วยความที่ว่า
สี่โรงเรือน 10
มันบ่ไหวมันเฮ็ดหลายแล้วก็บางที ช่วงโควิดเนี่ยมันออกตลาดบ่ได้
อืม ตลาดเขา
หาตลาดยากเขาก็เอาแบบ
ก็ปิดเนาะครับ
ทำน้อยๆแต่หาตลาดที่เหมาะสมกับของเรา
อืม ครับ
อันนี้เอาไปส่งที่สุนีส่งที่ช็อปกินสบายใจนะครับผมแล้วไปส่งอยู่สสจ.บางวันจันทร์
อ๋อ ครับ
นะครับผมแล้วก็ไปส่งที่ตลาดก้านเหลือง
ครับผม
ของอาจารย์มออุบลครับประมาณนั้นครับผมเขาก็จะหาตลาดให้มัน
อืม
พอดีกับความต้องการเขาว่าเห็นมันล้นตลาดมันล้นตลาดละแม่ค้าเขาจะกดราคาเฮานะ
ครับ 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 ตอนนี้อ้ายยังมีเห็ดแบบดังเห็ดแบบเห็ดแปรรูปนำอยู่บ่ครับอ้าย
ตอนนี้ยังไม่ได้เฮ็ดครับเพราะว่า ด้วยความที่ว่าเห็ดแปรรูปเนี่ย มันต้องมีขบวนการหลายตอนนี้ไอ้เฮ็ดอยู่กับทีมงานอยู่2คน
อืม ครับ
เอาแต่เห็ดสดก่อนช่วงนี้ต่อไปแน่อนาคตกับบ่แน่กำลังคิดผลิตภัณฑ์อยู่
ครับ ครับ จังพลิกแพลงไปเนาะครับอ้ายเนาะ
นะครับผม แมนครับผมครับ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเขาเก็บเห็ดเนี่ยเขาจะตัดขามันออกนะครับผม
ตัดเอา
ตัดขามันออกเลยเพราะว่าขันลังเจ้าเพิ่นมาตัดออก
อ๋อ ครับ
มันจะมีเศษขี้เลื่อยจังสิ
อ
ติดไปนื้ำ
ม ครับ
สมมุติเนาะขันเขาเก็บไปมันจะมีขี้เลื่อยพวกนี้แหละ
ครับ
ติดไปใส่ดอกนั่นดอกนี่แล้วมันจะเห็นให้มันเปื้อน
ครับผม
มันสิบ่มีคุณภาพมันขันบานเฮาเอิ้นมันก็แหย่
อ๋อมันจะแยะ
มันจะแหย่มันจะมีเศษฝุ่นเศษหยังไปเขาจะย่อมตัดขามันถิ่ม
ครับ อืมปกติเขาบ่ตัดแม่นบ่ครับ
ให้ลูกค้า บางเจ้าบ่จะตัดครับผมเก็บดึงออกไปเลยก็ใส่ถุงไว้ที่นี่
อ๋อ
มันก็สิไปเปื้อน ดอกในถุง
ครับ
หรือเวลาเห็ดมันทำความสะอาดยากเพราะว่า มันสิมีกีบดอกจังซี่เนาะครับผมเนี่ย
อืม
ยังเสีย
มันจะเข้าไปอยู่ในหั้นแม่นบ่ครับ
มันก็จะ แมนครับไม่งั้นมันล้างยากเราถ้าเกิดเห็ดถึงน้ำเนี่ยมันจะเก็บได้บ่ดน
ครับก็คืออ้ายเก็บแล้วก็ตัดไปพร้อมกันเลย
แมนเก็บแล้วก็ตัดเก็บแล้วก็ตัดตัดแล้วก็ใส่ถาดนี้ไว้ตัวนี้ก็จะไปเฮ็ดปุ๋ย
อ๋อ ครับ
แล้วไปเฮ็ดปุ๋ย
อ๋อมื้อหนึ่งนี่เราเก็บได้จักประมาณจักกิโลครับอ้าย
ครับผม ก็โดยเฉลี่ยประมาณ10 กิโลครับ
10 กิโล
แมนครับ
ต่อหนึ่งรอบแม่นบ่ครับ
ประมาณครับผมทั้งวันเหมือนมือเลยร่วมกันประมาณ10
อืม ครับ
โล
อ่า
แล้วแต่เพราะว่าเห็ดเนี่ยมันจะออกมาพร้อมกันนะครับอย่างโรงเรือนนี่เดี๋ยวโรงเรือนนี่แหละจะพาไปโรงเรือนหนึ่งเนี่ยเก็บไปมันห้อมซ่าลง
ครับ ครับ
มันจะเป็นถ้าเกิดพอดเป็นกราฟรูประฆังความ มันจะมีช่วงขึ้นขึ้นขึ้นแล้วสูงสุดแล้วมันก็จะลดลงมา
อืม ครับ
มันจะบอออกทับทุกกันทุกมือประมาณนั้นนะครับผม
ครับ มันก็จะเป็นขึ้นๆลงๆอ๋อมีตั้งท้องนำบ่ครับเห็ดนี่
มันก็จะมีพักช่วงพักตั้งท้อง คันนี้คนก็จะมาพักตั้งท้อง
<chuckles>
คือเก็บเสร็จไปปุ๊บไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้มันก็จะออกมาอีกนะครับผมแต่มันก็จะสะสมอาหารก่อน7 วัน10
ครับ อ๋อ
วัน15 วันแล้วแต่ความเหมาะสมของอากาศความชื้น
ครับ ครับ
มันถึงจะออกมาอีกรอบหนึ่ง มันไม่ได้ออกว่าเขาเก็บออกไปปุ๊บมืออื่นมันออกมาทำอีก
อืม ครับ
ไม่งั้นมันจะไม่มีที่เก็บเงิน <laughs> มันจีหลายโหด
<laughs> อ๋อมันจะหลาย
มันก็จะมีช่วงตั้งท้องของมันอยู่เห็ดแต่ละชนิดมันก็จะตั้งท้องต่างกันใช้เวลาในการ
ครับ อืม
สะสมอาหารต่างกันเหมือนคนท้อง9 เดือน
ครับ
หมูท้อง4 เดือนอะไรประมาณนี้ฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ แล้วอยู่นี่อ้าย ควบคุมอุณหภูมิส่ำใดครับอ้าย เราต้องมี
อุณหภูมิ
การควบคุมบ่ครับหรือว่าปล่อยเป็น
มีครับตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ช่วยนี่นะครับผม มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นสั่งผ่านมือถือได้ระบบ smart farm หน่อยประมาณนั้นครับผมเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ ครับ
เฮ้าโมสามารถสิมานั่งหดน้ำซ่อมมันเบิ่งเอ้ยมันนี่มันห่อนละ
ครับ
มันห่อนแหละไปหดน้ำเราต้องใช้เครื่องมือ
ตัวนี้มันจะ รดน้ำอัตโนมัติเลยแม่นบ่ครับนี่
แมนครับ
มันจะฉีดละอองฝอยออกมาจาก
ครับผม
สปริงเกอร์ตรงนี้แม่นบ่ครับอ้าย
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนเขาไม่ทำกัน
ครับ
ตัวนี้เป็นหัวพ่นหมอกเนาะตัวนี้แล้วกันตัวนี้เป็นหัวพ่นหมอกเวลามันทำงานเนี่ยมันจะพ่นเป็นละอองหมอกลงมาแบบนี้เลย
อืมครับ ครับ
ออกมาตรงๆน้ำมันจะไม่มาโดนดอกเห็ด
อ
ฉะนั้นืจะทำให้ดอกเห็ดที่นี่เนี่ยไม่แฉะ
ม ครับผม
แล้วเจ้าเพิ่นแบบเพิ่นจะได้น้ำหนักหลายเพิ่นก็เอาสายยางสิละมาฉีด ก็ค่อยเก็บเห็ด มันจะได้น้ำหนักตึงมันจังหน่อย
อืม <chuckles>
แต่เฮาบ่เอาอย่างสั้น
ครับ
เฮาเอาเน้นคุณภาพน้ำหนักหน่อยก็สร้างแต่ว่าที่นี่จะขายเห็ดแพงกว่าที่อื่นอยู่
อ๋อ ขายกิโลจักกำละจักบาทครับอ้าย
ยังไปส่งกับกิโลละ80 90ครับแล้วแต่ช่วง
อืมแล้วแต่ช่วงคือกัน
แมนครับผมครับมันก็ต้องปรับตามราคาตลาด
แต่ว่าคุณภาพแน่นอนเอาไปเก็บแกงได้เลย
แมนครับแมนครับ
บ่ต้องล้างเลยล้างให้แล้ว
แมนครับบ่ได้ล้างครับอยู่นี่บ่ได้ล้างคือว่าเฮาเก็บเฮาก็ตัดขาไปเลยนะ
<laughs> อา เอาไปแกงกินได้เลย
ไปแกงนี่เลยครับแต่บ่มั่นใจก็เอาไปล้างอีกหน่อยเพื่อมันมีเศษขี้เลื่อยติดไปแต่บางทีมันก็จะมี
อืม ครับผม
เหมือนแบบเหมือนผักอินทรีย์ทั่วไป
ครับครับ
เหมือนจะมีหนอนไปนํติดตัวติดขาไปในวงเดือเก็บรอบมื้อแลงกับกลางคืนเนี่ย
<chuckles> อา
มันสิแนมบ่เห็นมันใดเนาะครับมันก็สิมีจะกลับไปล้างทำความสะอาดหน่อยก็ใช้ได้กันได้ละแต่ว่าอยู่นี่ไม่ล้างให้เพราะว่าเท้าล้างไปแล้ว
อืม ครับผม
ลูกค้าเอาไปเก็บ เนี่ยมันจะเขาเอิ้นหยังล่ะมันจะแฉะ
มันจะแฉะมันจะเน่าเนาะครับเนาะอืม
แมนครับอายุการเก็บรักษามันจะได้ไม่นานแต่ถ้าเกิดมันยังแห้งๆอยู่เนี่ย
ครับผม
มันจะเก็บได้โดนประมาณนั้นครับ
อืมเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอีก
ครับ
จากโรงเรือน
อีกโรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนแบบระบบ ทั่วปกติทั่วไปกลางมุ้งอะไรกันโรงเรือนกลางมุ้ง
อ๋อกางมุ้งธรรมดา
ธรรมดาครับ ครับผมตัวนี้จะมีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยหน่อย
ครับ
เพิ่มต้นทุนหน่อย
อ๋อข้างบนก็มี
ข้างบน
น้ำหยดนำบ่ครับนี่
มันจะทำเป็นฝนเทียมเพราะว่าเห็ดพวกนี้มันชอบอากาศเย็นเห็ดนางรมนางฟ้า พอมันชอบอากาศเย็นหนึ่งพี่ก็ปลูกต้นยางพาราให้มันอยู่
อ๋อ ครับผม
กิ่งไม้ยางพาราเนี่ยก็สามารถตัดเป็นท่อนแล้วก็เอาเชื้อเห็ดใส่เพราะเป็นเห็ดได้
อืม ครับ ก็เหมือนกับเกื้อกูลธรรมชาติเนาะครับเนาะ
แม่นครับอันนี้มันเหลือจากทีมงานเก็บไปกินบ่หมด ตัวนี้เป็นตัวอย่างครับ
อืม อ๋อ
เนี่ยมันหลงเหลือจากเขาเขาเก็บไปบ่หมดเนี่ย
ครับ
เหลือสภาพดอกนิดหน่อย
เป็นเห็ดหยังครับนี่
ตัวนี้เป็นเห็ดเห็ดบดครับผมเห็ดบด
เห็ดบด
แมนครับ
อืมบ้านเราเอิ้นเห็ดขอนเห็ดอันนี้น่ะบ่ครับ
เขาเจาะ แมนครับผม ตัวนี้ยังไม่เห็นภาพ
ไม้หยังครับเอามาเฮ็ดนี่
ตัวนี้เป็นไม้บักม่วงหิมพานต์จาก อาจารย์เพิ่นขอเพิ่นมานะครับอย่างตัวเนี้ย
อืม
มันจะเห็นรอยที่เราเจาะใส่เชื้อ
ครับ
เจาะใส่เชื้อนะครับเจาะ
ตัวนี้เราสว่านเจาะบ่ครับ
ใส่เชื้อเสร็จ แมนครับมันก็จะออกมาทั่วก่อนทั่
อืมเวลาเชื้อมันเดินแล้วมันก็จะเราก็จะมีเห็ดกิน
วไป แมนครับ แมนครับตัวนี้แล้วก็ เอาไว้
เราไปไว้ในป่าจั่งซี้เลยบ่ครับหรือว่าเราต้องรดน้ำต้องอิหยังคุมอยู่บ่ครับ
คือตัวนี้มันบ่ต้องรดน้ำเพราะมันมี รดน้ำโดยธรรมชาติ
อืม
หลังคาอาจารย์ตั้งไว้เลยเนาะตั้งไว้แล้วรดน้ำไปแล้ว
ครับ ครับผม
มันจะตกฝนตกมาบนหลังคาแล้วก็มาโดนขอนมันโดยอัตโนมัติ
โอ้นี่เราวางไว้ตรงน้ำหยดลง
<laughs> แมนครับผม
ครับ
มันก็เป็น ก็จะสามารถอัตโนมัติแหละเพราะว่าน้ำมันก็ลดแมนครับผมก็เหมือน
ครับเป็นธรรมชาติเลย อ๋อ
หน้าฝนฝนมันตกมันก็ประมาณนั้นครับผม
ครับ ครับผม
อย่างโรงเรือนนี้ก็เป็นเห็ดนางฟ้าเหมือนกัน
ครับ
ภูฐานดำนะครับผม ดูหน้าตาขึ้นมาหน่อย
อืมเป็นอีกแบบหนึ่งแม่นบ่ครับ
ครับผม ก็จะเป็นกลางมุ้งธรรมดาอากาศจะ
โอ้
คือกันบ่ครับ
คนละอย่างเลยครับ <chuckles>
มันตัวนั้นมันจะเย็นกว่าหน่อยตัวนี้มันจะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับผม
แม่น ครับ อืม
อันนี้
เสียดายเพิ่นเก็บไปก่อนนะครับแต่ก็ยังหลายอยู่
ครับ
กำลังออกนะครับเนาะตอนเย็นได้เก็บอีกบ่ครับนี่
ตอนเย็นก็เก็บอีกครับผม
โอ้บ่ต้องไปไสเลยนะครับเนี่ยเนาะ
ครับเขาก็เน้นแบบขายให้มันสดลูกค้าจะได้แบบกินของดี
นั่งเอาแต่เงิน อ๋อ
แล้วลางคนมาพี่มีเห็ดบ่บ่มีพี่ส่งหมดแล้ว
อ๋
<laughs> ถ้าอยากได้ถ้าเอาเดี๋ยวไปเก็บมาให้ใหม่ทีนะครับ
อ อ๋อมาแบบเอากินสดๆเลย
เก็บ แม่นครับ
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ผู้ที่มาหอดสวนนี่คือสิได้กินของดีนะมาเก็บเอาเลยนะ
ครับผม
ขีดละ10 บาท10 บาทโลด
อ๋อ เยี่ยม
ผู้ที่ได้กินดีกว่าหมู่ก็คือชาวบ้านแถวนี้แหละเพิ่นฮู้ว่ามีฟาร์มเห็ดเพิ่นขี่จักรยานมาซื้อนะ
ครับผม อ๋อมาตอนไหนก็คือได้กินตอนนั้นเลยเนาะครับ
<laughs> แม่นครับผมเก็บสดเลยว่าซั่นหัวหน้าได้ว่าซั่น
โรงเรือนหนึ่งเฮาบรรจุได้จักก้อนครับไอ้
ประมาณ 3,600 ก้อนครับผม
3,600 ก้อนใส่ต้นทุนหลายปานใดครับไอ้
โรงเรือนนี่เป็นโรงเรือนเหล็กแป๊บน้ำนะครับผม อายุการใช้งานตัวนี้โดนแล้วนะ10 ปีแล้ว
วู้เฮ็ดมา10 ปีแล้ว
แม่นครับตัวนี้ มันย้ายมาจากด้านหลัง
นายมาจากด้านหลังครับ
ครับผมโรงเรือนตัวนี้เป็นโรงเรือนเก่าจากด้านหลังแต่พอด้านหลังเนี่ย มันเป็นพื้นที่โล่ง
ครับ
แล้วที่นี่เห็ดที่บอกว่าเห็ดพวกเนี่ยมันเป็นที่มาอากาศเย็น
ครับ
เพราะอากาศเย็นแล้วตรงนั้นมันแดด ร้อนแห้ง
ครับ
มันออกบ่ดีอ้ายก็เลยปลูกต้นยางพาราไว้
ครับ
วางแผนล่วงหน้าไว้เลยทำอยู่ตรงนั้น3 ปี
ครับ
สแลนที่เรากางไว้หลังคามันเริ่มพังก็จะย้ายมานี่ก็ ย้ายเหล็กพวกนี้แหละมาก็มาเชื่อมใหม่ต่อใหม่
อืม ครับ
ก็มาเห็ดอยู่ใต้ร่ม ห่มไม้ยางเนาะ
ครับ
มันก็จะอากาศเย็นขึ้นมาหน่อย
แม่นครับ
แต่ว่ามันก็จะซอยให้ เฮาได้เห็ดหลายขึ้นเพราะว่าอากาศมันตรงกับที่เขาต้องการ
อืม
ประมาณนั้นครับ
งบประมาณเนี่ยครับ
งบประมาณ 25,000 ครับผม
25,000แต่เฮ็ดได้มาแล้ว10 กว่าปีแล้วแต่ละโรงเรือนก็คือได้ทุนคืนเบิดแล้ว
แม่นครับ แม่นครับ ได้ครับผมได้
ได้เหลือแต่กำไรครับมันรับแต่กำไรล้วนๆเลยนะครับ
ครับ
นี่คือเห็ดนะครับผู้ใดสนใจก็สามารถเข้ามานะครับเดี๋ยวบ่าวสลามจะทิ้งเบอร์โทรติดต่อไปให้นะครับทางก็เข้ามาง่ายสะดวกสบายเลยครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพายางกับเบื้องฟาร์มของอ้ายเพิ่นอีกบัดเพิ่นเฮ็ดหยังแน่นะครับกิจกรรมอยู่ในสวนเพิ่น
ครับ
นะครับ
นี่อันนี้ก็เป็นแปลงผักที่
อ๋อ
เอามาปลูกจากก้อนเห็ดเก่านะครับ
ครับ
พวกนี้กำลัง แนวมันยังมือนี่ทีมงานก็บ่มา <laughs> ก็ได้เฮ็ด
ครับ
บ่ได้เฮ็ดก่อนก็เลย ยังมื้อนั้นอยู่ครับผมตอนนี้ก็เป็นโรงเรือนอีก
เป็นพื้นที่ 3 ไร่เนาะครับอ้าย
ครับผมครับพื้นที่3 ไร่ครับ
อยู่นี่กับเบ็ดเสร็จเลยนะครับ
อย่างตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของการผลิตครับ
งานผลิต
ส่วนของการผลิตเวลาถ้า ด้วยความที่ว่าปกติแต่ก่อนเนาะมันมีลูกค้า มาสั่งก่อนสั่งหยังเขาก็จะเฮ็ดไว้ขาย
ครับ อ๋อเฮาเฮ็ดก้อนขายนำอยู่บ่ครับอ้าย
ขายครับขายครับ
ขายก้อนจักบาทครับ
ก้อนละ10 บาทครับเดินเต็มพร้อมเปิดครับ
ก้อน10 บาทโอ้ ก็คือ
เลย
สำโรงงานผลิตเลย <chuckles>
แม่นครับผลิตใส่เองแล้วก็เฮ็ดตามออเดอร์ลูกค้าตัวนี้ก็เป็นเครื่อง ผสมครับเอาขี้เลื่อยตัวนู้นมาผสมช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วง
อืม ครับ
<laughs> ร่วงเต็มเลย
<chuckles> บรรยากาศธรรมชาติดีครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็จะเป็นเตานึ่งนะครับผม
อืมแบบมาตรฐานเลยเนาะครับ
นึ่งเสร็จ ครับผม
กว้างใหญ่โตเลยครับพี่น้อง
นึ่งเสร็จแล้วก็เอามาเขี่ยเชื้อในห้องนี้แหละครับผม
อ๋อครับ
เขี่ยเชื้อแล้วก็เอามาบ่มตรงนี้ครับ
โอ้เฮ็ดเป็นสัดส่วนดีเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับก็เอามาบ่มตรงนี้พอบ่มเดินเต็มเสร็จแล้วก็ ขนออกมาเปิดทางด้านนี้ครับผม
อืม
ตัวนี้เป็นก้อนที่มันใช้งานไม่ได้คัดออกครับผมเดี๋ยวเราไปทำปุ๋ย
ครับ ปกติงานจั่งซี้ใช้ แรงงานจักคนครับอ้าย
ปกติเฮ็ดกันอยู่2คนครับผมกับทีมงาน2คน
อ๋อสองคนก็
ค่อยๆเฮ็ดไปบ่เฮ็ดหลายเพราะว่า เฮ็ดหลายมัน จังได๋ล่ะมันทำเยอะแต่ว่ามันไม่ได้ราคา เฮ็ดหลายแต่บ่ได้ราคาเพราะเฮ็ดหลายเขาไปฮอดตลาดเขาก็
อ๋อ ครับ
มันหลายอยู่ได้มื้อนี้ลดราคาได้บ่ล่ะอย่างที่นะ <laughs>
อ๋อเราก็เลยเฮ็ดเน้นมาเฮ็ดเป็น
เราก็ไปหาตลาดก่อนค่อยผลิต
อืม
ไปติดต่อที่สุนีก็เข้ากับ HPGS กินสบายใจเนาะอยู่ในเขาเรียกว่าในเครือข่ายในกลุ่มเขา
ครับ ครับผม
ก็จะช่วยการตลาดเราเราก็จะมีที่วางขายมีวางในช็อป
ครับ อา
จัดบูธที่สสจ.บ้าง
ครับผม
อะไรประมาณนั้นครับเขาจะหาตลาดเลยก่อนเขาค่อยผลิตเขาบอกผลิตหลายๆหลายๆก็ค่อยไปขนไปตลาด
ครับ อ๋อ
อันนี้จังสั้นราคาเขาสามารถกดราคาเขาได้
ครับ ครับคันคือสมัยก่อนก็พอไปได้เนาะครับ
แม่นครับผม
แต่ซุมื้อนี้คนก็บ่อยากย่างตลาดปานใดแล้ว
แม่นครับมันยาก แม่นครับผม
ครับ ตัวนี้คือเล้าหยังครับอ้าย
ตัวนี้เป็นคอกไก่ครับผม
โอ้เราเข้าไปได้บ่ครับ
ได้ครับผม นี่ครับ
โอ้ เลี้ยงไก่ไข่นำบ่ครับอ้าย
ไก่ไข่ครับผม
ป๊าดเลี้ยงจักตัวครับ
เลี้ยง8ตัวครับผม
8ตัวนี่เราเลี้ยงคือ
8 ตัวแม่8ตัวผู้อีกตัวหนึ่งไอ้ต้ง
อืมไอ้โต้งตัวนี้เป็นไก่พันธุ์ไข่เลยบ่ครับนี่
แม่นครับผม
โอ
จำชื่อพันธุ์ไม่ได้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้
้
<laughs> เลดอะไรสักอย่างนะ
โรดไอแลนด์บ่ครับ
ประมาณนั้นแหละครับผม
ครับโรดไอแลนด์แดงเนาะ
เดี๋ยวจะปิดเพลงไปก่อนเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อครับ ตัวนี้เรามีการฟักนำบ่ครับ
ใช่ครับผม
เอ้าจำหน่ายลูกไก่นำบ่ครับอ้าย
ยังไม่ถึงขั้นจำหน่ายครับผมแต่ก็
อืม
มีไว้เอาไว้ขยายเพราะว่านี่มาดูมันฟัก
อืม
นี่ยังตัวหนึ่งเพิ่งฟักออกมาเดี๋ยวพวกนี้รุ่นพี่มัน ฟักได้14ตัวอยู่แต่ก่อนมันจะมีพ่อพันธุ์ตัวสีดำ อีกตัวหนึ่งนะครับผม
ครับ โอ
ก็จะป้ระมาณนี้
ตัวนี้ลูกไก่ที่เราเพาะเองแล้วบ่ครับอ้าย
ครับผมมีไก่ด่างแน่มเด้
เอ้าไก่ด่างก็มีบ่ครับ <chuckles>
<laughs> แม่มันมีชู้
อ๋อแม่นมีชู
อันก็เลยเป็นไก่ดำขาวตอนนี้มีไก่ด่างตัวนึง
โอ้ครับ บัดนี้เราผสมจั่งซี้ อ้ายเอามานี่มันเป็นเลือดร้อยแท้บ่ครับหรือว่าสามสายเลือด
ตัวพอเป็นเลือดลอยอยู่ครับตัวแม่เลือดลอย
อ
มันืมาจากคนละของเนาะเขาก็ซื้อไก่สาวมา
ม ครับ
แล้วก็พอดีหมูมันเห็ดมีฟาร์มไก่
ครับ
ก็เลยเฮ้ยมันมีพอพันธุ์อยู่มันก็เลยแบ่งมาให้
ครับอ๋อ
ก็ได้มาตัวหนึ่งได้มา2ตัวแหละตัวหนึ่งพอพันธุ์มันสีดำอีกตัวหนึ่งพอพันธุ์ตัวสีแดง
อ๋อครับ เฮาก็ลอง
แล้วมันก็เลยใช่ครับผมมันก็เลยได้ลูกตัวนี้เป็นลูกผสม
ครับ
จากตัวใดผสมกันแน่เบิ่งเอาโลด
<laughs> ครับผม
มีตัวบักดังกับนี่
โอ้
ตัวนี้ก็เป็นพวกน้ำหมักจากหาเห็ดอะไรพวกนี้ครับผมเอาไว้ในนี้
เห็ด หลายอย่างเนาะครับเนาะ
ครับผสมผสานไปเพราะว่า
ผสมกันไป
ยัง สมมุติว่ามันเกิดการล็อกดาวน์อีกเข้ากับนี่เด้เห็ดก็มีแล้ว
ครับ
ผักเขาก็มีแล้ว ไข่ไก่เขาก็มีแล้วสำบายแหละ
เฮาอยู่ได้เลยเนาะครับเนาะซ้ำนี่
แม่นครับ
เดี๋ยวจะพาย่างเข้าไปเบิ่งโรงเรือนปลูกผักเพิ่นอีกนะครับ เลี้ยงซ้ำนี่พอบ่ให้มันเป็นภาระมากมายเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าให้มันเลี้ยงเฮาได้บัดนี้
แม่ นจังสี่ก็ได้มือละ7ฟอง6ฟอง5ฟองแล้วแต่เนาะเฮาบ่ได้เล่นเน้นขุนมันเฮาก็
แล้ว ครับ
มีแหนแดงให้แหนแดงมัน มีข้าวนึ่งที่กินไม่หมดเราก็เอามาให้มัน
ครับ
โดยช่วยกำจัดขยะด้วย มีเศษผักเศษอะไรที่เรากินไม่หมดเราก็มาแบ่งมันกินด้วยนะครับผม
ครับ ถือว่า ลงโตเลย <laughs> การบริหารจัดการอยู่ในฟาร์มนะครับพี่น้อง
ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม แต่ตัวนี้ก็เป็นแปลงผักมีพึ่งลงผักบุ้งไปมีถั่ว
ครับ
มีเขือเทศมีบวบจะปล่อยมันเลื้อยแถวนี้แหละไม่รู้จะเป็นยังไง
ตัวนี้ <laughs> เตรียมเลยเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่กำลังสิเข้ามาอีกแล้ว <laughs> ต้องเริ่มปลูกไว้แล้วนะครับไอ้
<laughs> ใช่ ใช่ครับต้องเตรียมหลุมหลบภัยเขาเรียกหลุมหลบภัย
ต้อง มีการวางแผนไว้นะครับพี่น้อง
ครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็น จะปลูกมะเขือเทศนะครับผมแต่ตัวนี้ก็เริ่มแดงเริ่มกินไอ้ตัวนี้ไข่ที่เก็บมามันกินไม่หมดกินไม่ทัน
ครับ มาดเนาะ
เราก็จะมาทำเป็นจุลินทรีย์
ครับเบิ่งที่ล่ะ
สังเคราะห์แสง
ใส่ครับเฮ็ดเองนำบ่ครับ
ครับผมก็ขยายอยู่นี่แหละครับผมนี่
โอ้เป็นแล้วตัวครับนี่
เห็นแล้วก็จะเริ่มจะขยาย
เฮ็ดขายนำบ่ครับนี่
อันนี้ ในอนาคตอาจจะขายครับคันมีคนซื้อก็ขาย
สิขายหลายปานใดครับกะว่า
<laughs> ยังตั้งราคาไม่ถึงเลย
<laughs> โอ้ครับ
ถือคุยกันถือข้ออาจจะลดเป็นพิเศษก็ได้ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับอ้าย
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะครับพันโซลาริโน่กับอุบลสวีทนะครับผม
อืม ครับ
อันนี้หกแนเดอร์เพราะว่ากำลังห้องกายเฮ็ดแท่นไอ้หดน้ำ
ครับ ครับผม
ผสมน้ำมักแล้วก็หด ครับผม
อยู่นี่ก็คือโรงเรียนนี่เฮ็ดเองเลยบ่ครับอ้าย
เฮ็ดเองครับผมเฮ็ดเองครับ
โอ้ใส่ทุนหลายปานใดครับซ้ำนี่ครับอ้าย
ตัวนี้ประมาณไป1,500มั้งครับผมซื้อ
8,500
มันมีเหล็กเก่าแน่ แล้วก็มุ้งนี่ไม้ล่างไม้พลาสติกอันไม้ครับผม
ครับ อ๋อมุ้งนี่เฮาซื้อมานี่มันตาที่ส่ำใดครับอ้ายนี่
มุ้งตัวนี้ใส่ตา20ครับ
ตา20
มวนละประมาณ 3,000 ประมาณนั้นครับผมซื้อมวน
อ๋อประมาณ 3,000 กว่าบาท
ครับผม
แต่ก็จะไปแพงน้ำเหล็กนะครับเนาะ
พลาสติ กหนากว้าง 6 เมตร ครับผม
แรงงานไม่คิดนะครับเฮ็ดเอง
แรงงานโนมี่ครับผมเฮ็ดเอาเองมือหมู่ว่างก็เฮ็ด
<laughs> ตัวนี้มันเป็นพันธุ์กินสดบ่ครับอ้าย
กับที่นั่น แม่นครับผม
ตัวนี้ก็
เป็นพันธุ์กินสด
พวกที่เฮาเอาดินเอาหยังมาปลูกก็เกิดจากอยู่ในฟาร์มเฮาเองแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับก็จะมีดิน ดินปุ๋ยหมักใบไม้บ้าง คือตัวนี้มันเป็นงานทดลองของหม้อบนน้ำ อาจารย์เพิ่นให้
อ๋อ
ซอยเอา มาปลูกร่องทดลองเมืองบอลในโรงเรือน ขนาดเล็กเนี่ย ไม่ได้สูงมากอุณหภูมิค่อนข้างร้อนหน่อย
ครับ
มันจะทนได้ไหมอย่างวนสวีทเนี่ยมันเป็นพันธุ์ทนร้อน
ครับ
ถ้าอากาศร้อนหน่อยมันอยู่ได้แล้วก็ผลผลิตมันก็ยังมีรสชาติดีอยู่
อ๋อ ครับ ครับ
ก็ลองเปรียบเทียบกับพันธุ์ที่เขานิยมกันคือพันธุ์โซลาริโนนะครับผม
โอ้มันมีจักสายพันธุ์ครับอยู่นี่
แล้วก็จะมีสองสายพันธุ์ครับ
สองสายพันธุ์เนาะ
ครับผมมันก็จะมีการทดลองดินปลูกที่เราเพาะผสมเองกับดิน
อืม เอ้า อ๋อเป็นงานวิจัยเนาะครับเนาะ
ของอุบลไว้แมนผมมีงานวิจัยนำ ก็ทดลองไว้ด้วย
ครับ
โดยตัวเองมันจบวิทยาศาสตร์มามันชอบทดลอง
อ๋อครับผม
มันไม่ใช่ว่า
แล้วนี่เราปลูกนี่ประมาณจัก สัปดาห์จักเดือนครับจังสามารถเก็บผลผลิตกินได้ครับนี่
อันนี้บอกตรงๆนะกับข้อมูลยังบ่แน่นนะครับ
ครับ
ตัวนี้มันเริ่มปลูกวันที่เดี๋ยวนะพี่เขียนไว้อยู่ ตัวนี้เริ่มปลูกวันที่27นะเริ่มมาลงถังแต่ปลูกเพาะเมล็ดมัน
ครับ
อายุมันได้ประมาณ2 เดือน 3 เดือนที่เริ่มเก็บผลผลิตได้ครับประมาณนั้นแล้วทีนี้ก็
อ๋อครับผม
ลากยาวไปเรารักษาต้นมันได้ไม่มีโรคแมลงเข้ามารบกวนมันก็จะเก็บไปได้เรื่อยๆ
ครับอายุมันสิอยู่ประมาณจักปีครับ
บ่ถึงปีหรอกครับผมประมาณ
ประมาณการ อ๋อเป็นพืชระยะสั้นแม่นบ่ครับ
แม่นครับ หาเดือนนี่ก็เต็มที่แล้วเท่าที่
อืม ครับ
จำได้นะครับผม
แต่พันธุ์มันกินสดได้แม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับพันธุ์กินสดได้ครับความหวานตัวเนี้ย
อ๋อ
มันจะมีตั้งแต่ถ้าดูแลดีๆ หวานตั้งแต่9 บิกจนถึง12 13 บิกขึ้นไปโดยมาตรฐาน
ป๊าด ปานนั้นเลยบ่ครับ
หวานครับผมหวาน
บ่มีเมล็ดขยายไอ้ขายนำบ่ครับ <chuckles>
ถ้าเกิดจะขายมันไม่มีเมล็ดพวกนี้มันเป็นพันธุ์ไม่มีเมล็ด
อ้าวเราสิขยายจั่งใดครับ
แต่ ขยายคือ มันจะมีส่วนของการผลิตเขาทำเมล็ดขายอยู่แล้วเขาจะมีส่วนของเขาแหละ
อ๋อครับ
แต่ว่าเราก็สามารถขยายได้ของเราอยู่
อืม
นะครับผม อย่างบางแต่ว่าบางคนก็เอากิ่งชำไปชำมันก็ได้แต่ว่าระบบรากมันไม่แข็งแรง
อืม ครับ
มันเหมือนตอนกิ่งรากมันก็บ่แข็งแรงอายุมันก็จะน้อยลง การหาอาหารมันก็
อ๋อครับ
ไม่ได้เก่งมากมันก็อาจจะต้นเล็ก ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ประมาณนั้นครับ
อ่า ครับผมแล้วสุดท้ายนะครับอ้ายมีหยังจะฝากให้สำหรับคนอยากมามีงานอดิเรกหรือบ่เป็นอาชีพนะครับเล็กๆน้อยๆให้ได้อยู่ในพื้นที่เจ้าของนะครับอ้าย
ครับผมถ้าเกิดใครสนใจก็เข้ามา สอบถามเข้ามาเรียนรู้นำกันได้นะครับผมเป็นกันเองบ่มีปัญหาหยังครับผมมาถามได้
ครับ ครับผม
อันนั้นได้ปกติครับผมครับ
การสิมาเฮ็ดเกษตรจั่งซี้ต้องมีใจรักเนาะครับเนาะอันดับแรก
แม่นครับคือจังซี่แหละครับมายืนอยู่ข้างในนี่ก็ฮ้อนมาแห้งแล้วนะคันบ่มักอีหลีก็เฮ็ดบ่ได้
อ๋อ
มันเป็นงานที่แบบ วัยรุ่นเขาบ่มักอ่ะมันเปื้อนมันสกปรกแล้วมันก็ต้องใช้ความอุตสาหะนะกว่ามันจะโต
อืม ต้องมีความพยายามเนาะครับเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวบางคนจะมาด้อยค่าเกษตรกรบอกเฮ้ยอาชีพเกษตรมันต้อยต่ำแต่จริงๆก็มันไม่ใช่นะครับ
แม่นบ่ครับ
เกษตรกรเนี่ย ถ้าผมนะผมก็เปรียบเหมือนคุณหมอคนหนึ่งนะจ่ายยาคุณหมอแค่มีหน้าที่จ่ายยาให้คนไข้ตอนที่เขาป่วยแล้ว
อืม ครับผม
แต่เกษตรกรเนี่ยจ่ายอาหารที่ดีให้คนกินเพื่อมีสุขภาพที่ดีเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันเท่กว่าอีกนะ
อ๋อก็คือเรา
ใช่ไหมครับถ้าเกิดคิดอย่างนั้นคือ ทุกอาชีพมันมีความสำคัญเหมือนกัน
ครับ
ทุกคนมีความสำคัญแต่ว่าเกษตรกรนี่เขาก็มีความมุมานะกว่าจะผลิตมะเขือเทศอย่างเงี้ยอีก2 เดือนถึงจะได้กินลูกอย่างเงี้ยกว่าจะปลูกมา
ครับ ถ้าเกษตรครับถ้าเกษตรกรเฮ็ดแนวดีๆบางที่คนอาจสิมีสุขภาพดีไปนำ
แมนครับเพราะว่า
หมอก็ทำงานน้อยลง
แมนครับผม
แม่นบ่ครับอ้าย
ทุกอย่างมันสัมพันธ์กันเรากินอาหารไม่ดีเราก็ป่วยเอาง่ายๆนะกินอาหารบูดมันก็ท้องเสียเข้าโรงพยาบาลละแต่เราให้แต่ของดีๆเขากินเนี่ย
อืมอืม ครับ
มันก็เหมือน
อืม
อาหารมันก็เป็นยาชนิดหนึ่ง
ครับ เหมือนมันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนาะครับอ้ายเนาะ
แมนครับแมนครับผม
นี่ครับนะครับเป็นอ้ายนะครับที่เพิ่นเฮ็ด พลิกผันนะครับจากที่เฮ็ดเห็ดได้หลายแล้วก็เปลี่ยนมาเฮ็ดให้มันเป็นผสมผสานนะครับหลากหลายอย่างหลากหลายแนวนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งงานก็มาได้นะครับเดี๋ยวบ่าวสลามจะถิ่มเบอร์โทรไปให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวสลามขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับแล้วขอขอบคุณอ้ายอีกทีหนึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผม